โอ้โหกามใส่จัดพี่เบอร์หนึ่งคือปิดไมค์เลยว่ะ
คิดไม่หนีพี่เลย
พี่ส่งบราซิลปิดปิดไมค์
สงสัยพี่น่ากลัวเกินไป
ก็พี่ไปกามใส่เขาว่า
ก็พี่อายุสิบสองเองอะ
พี่ส่งกามใส่เขาอ่ะอีอีบ้าตายแล้วนี่ โอ้โหการใส่เด็ก การใส่เด็กอายุสิบเอ็ดอ่ะโอ้โห อุ้ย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  นี่ของอร่อยเยอะ เพชรดีกรีต้องเยอะนะคะ
First blood.
อุ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ พี่พี่มันอยู่ไหนเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยอุ้ยอุ้ยค้าง อุ้ยแรงมาก
แต่
แกทำไม มันแอคฉันมันแอคฉันมันแอคฉันมันแอคดิฉัน
ใช่อะฆ่าน้องฉัน อีนี่
สักหน่อยสักหน่อยระวังนะพี่ระวัง ลำแป๊บ มามามา
อืม
มาละมามานะมานีชูไม่ใจ มันชูไหน
ม้ามีนี่โง่โง่